เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับมีการรายงานข่าวออกมาว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแตกนะครับและให้มีคำสั่งให้อพยพพี่น้องประชาชนในอำเภอตอนล่างของอ่างเก็บน้ำเนี่ยโดยเร่งด่วนนะครับซึ่ง ข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะครับมีการเผยแพร่ออกมาโดยทางเพจของกองทัพภาคที่สองนะครับที่ระบุว่ามีประกาศด่วนที่สุดนะครับให้ อ่างลำเชียงไกรเนี่ยแตกให้ขอให้พี่น้องชาวโคราชเนี่ยนะครับโดยอำเภอพระทองคำด่านขุนทดโนนไทยโนนสูงพิมายเนี่ยรีบขนของหนีขึ้นที่สูงโดยด่วน อ่างลำเชียงไกรล่างแตกจะต้องระบายน้ำเพิ่มอีกมากตั้งแต่วันนี้นี่ครับซึ่งประกาศนี้ก็ระบุว่าขอให้อำเภอ ด้านเอ่อท้ายอ่างเนี่ยซึ่งมีตั้งแต่โนนไทยโนนสูงที่ผมกล่าวไปเนี่ยนะครับให้ประชาชนอยู่ที่อยู่ริมน้ำและลุ่มต่ำเนี่ยให้เก็บทรัพย์สินสิ่งของจำเป็นขึ้นที่สูงระวังติดตามมวลน้ำไหลเชี่ยวแรงดูแลเด็กเล็กและคนชราผู้ป่วยติดเตียงแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้อย่างทั่วถึงและติดตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับกรณีการอพยพขอให้ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินแต่ควรห่วงชีวิตและการสูญเสียทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองจะมีการลาดตระเวนตรวจตาป้องกันผู้ฉวยโอกาสขโมยทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนี่นะครับพร้อมกับมีการแนบประกาศของ เอ่อกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมามาด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกเผยแพร่กันไปและแชร์กันไปนะครับแล้วก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดโคราชอำเภอที่มีการแจ้งเตือนนะครับในประกาศนะครับระบุนะครับหลายข้อนะครับที่ผมกล่าวไปก่อนหน้าแล้วก็มีการลงนามโดยนายกรกฎธำรงวงศ์สวัสดิ์เป็นรองผู้ว่าโคราชปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับต่อมาเนี่ยนะครับมีการเผยแพร่ข้อมูลอีกชุดทางโครงการชลประทานนครราชสีมาออกมายืนยันนะครับว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเนี่ยยังไม่ได้แตกแต่อย่างใดตามที่มีการนำเสนอข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะครับ วันที่ยี่สิบหกกันยาครับก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนายกิติกุลนะครับเสภาศิลาพรนะครับออกมาชี้แจงเรื่องนี้ครับในฐานะที่เป็นผอ.โครงการชลประทานนครราชสีมา ออกมายืนยันเลยครับว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเนี่ยยังไม่ได้แตกตามข่าวลือที่มีการพูดถึงกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเนี่ยอยู่ที่ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมามีระดับน้ำเก็บกัก สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านลูกบาศก์เมตรครับเกินระดับเก็บกักสูงสุดครับและมีน้ำเนี่ยส่วนเกินไหลล้นผ่านทางระบายน้ำนะครับ ล้นทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินเนี่ยนะครับเนื่องจากมีปริมาณน้ำท่าจากลุ่มน้ำเชียงไกรตอนบนนะครับเทอำเภอเทพารักษ์และอำเภอด่านขุนทดเนี่ยเป็นปริมาณมากไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้เวลาประมาณบ่ายโมงเนี่ยนะครับน้ำเกิดไหลข้ามทำนบชั่วคราวของบ่อก่อสร้างครับและข้างตัวอาคารกว้างประมาณสิบห้าเมตรเนี่ย จึงได้ใช้ช่องทางระบายน้ำที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างของอาคารระบายน้ำนะครับเพื่อจะเพิ่มการระบายน้ำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการระบายน้ำแทนที่จะ ตัดคันดินที่ต้องเพิ่มการระบายน้ำออกนะครับเพื่อที่ต้องการให้ปริมาณน้ำออกเท่ากับหรือมากกว่าน้ำเข้าเพื่อรักษาความปลอดภัยตัวทำนบดินครับอ่างเก็บน้ำซึ่งยาว สามพันหกร้อย เมตรปัจจุบันอัตราการไหลของน้ำเนี่ยผ่านช่องทางทุกช่องทางประมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเท่ากับอัตราการไหลของน้ำเข้าอ่างนะครับและขอย้ำว่ายังสามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่นะครับนี่ก็ยืนยันว่าอ่างเก็บน้ำที่มีข่าวลือว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเนี่ยแตกนะครับขอให้อพยพประชาชนโดยด่วนเนี่ยยืนยันว่าอ่างยังคงทำงานได้ตามปกตินะครับและมีประสิทธิภาพในการระบายน้ำไม่ได้แตกตามข่าวลือแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็ยืนยันว่าแต่อาจจะมีน้ำเอ่อล้นลงไปใน อำเภอที่มีการแจ้งเตือนนะครับจำเป็นต้องขนของขึ้นที่สูงไว้เช่นเดียวกันแต่ยืนยันว่าไม่ได้แตกนะครับน้ำน่าจะเอ่อล้นออกจากทำนบดินประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ข่าวลือที่เรื่องอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรแตกเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ